ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นช่วงเช้าวันนี้ครับมาที่ทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าครับทางด้านเว็บไซต์สยามสปอร์ตครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับยกข่าวว่าทางด้านกาม่าสถานีต่อไปอาจจะกลับไปอย่างบ้านเกิดเลยครับโดยหลังจากที่แยกทางกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทั้งที่พาทีมคว้าแชมป์เล็กๆมาครองได้ครับก่อนที่ทางด้านปราสาทสายฟ้าจะคว้าทางด้านมาซาทาดะอิชิจากทางด้านสมุทรปราการซิตี้ไปคุมทัพแทนครับก็มีคำถามมาว่าอเล็กซานเดร์กาม่ากุนซือทางด้านชาวบราซิเลียนรายนี้จะไปคุมทัพทีมไหนในไทยต่อไปโดยมีกระแสข่าวมาว่าอาจรีไทร์ไปคุมทัพกวางโซอีกคำลบรวมถึงมีชื่อไปพัวพันกับทางด้านการท่าเรือ FC BG ปทุมยูไนเต็ดซึ่งล้วนแต่เป็นทีมบิ๊กเนมที่มีเม็ดเงินทำทีมสูงนะฮะแต่ทว่าทั้งนี้ครับทีมแห่งเพชรสเตเดียมครับออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่คว้าทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าไปคุมทัพอย่างแน่นอนครับเพราะพอใจกับการทำทีมของกุนซืออย่างทางด้านคุณรุตสารวุฒิพันธ์ส่วนที่ขนาด BG ปทุมยูไนเต็ดครับทางด้านคุณปวินพิรมภักดีครับประธานสโมสรก็ยืนยันแล้วว่าไม่สนใจกาม่าและไว้วางใจทางด้านโค้ชโด่งดุสิตเฉลิมแสนไม่เปลี่ยนกุนซือคนใหม่อีกแล้วเลยฮะและทั้งนี้ครับอันนี้โอกาสที่กาม่าจะไปได้ทำงานต่อในไทยและอาจต้องเดินทางกลับไปยังบราซิลเพื่อรองานใหม่ในลีกประเทศอื่นครับมีความเป็นไปได้สูงครับโดยเหตุผลที่ว่าเมื่อดูทีมที่มีเม็ดเงินพอที่จะจ้างกาม่าที่เงินเดือนสูงเดือนละเกือบ1ล้านบาทได้นั้นปัจจุบันมีเพียงแค่ไม่กี่ทีมที่มีงบทำทีมมหาศาลและทีมอื่นต่างรัดเข็มกลัดกันหมดครับในยุคเศรษฐกิจถดถอยจากพิษโควิดแบบนี้ครับโดยที่หนักเฉพาะทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับยิ่งมีความเป็นไปได้ยากครับเพราะหากต้องนำเงินมาจ่ายค่าเหนื่อยของทางด้านกาม่าสูงถึงเดือนละ1ล้านบาทครับไม่น่าจะเป็นดีลที่เกิดขึ้นในห่วงเวลาเช่นนี้ครับฉะนั้นโอกาสที่กาม่าจะไม่ได้ทำงานต่อในประเทศไทยต่อไปถือว่ามีความเป็นไปได้สูงอย่างแน่นอนเลยครับและสำหรับทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าครับมาคุมทัพในไทยอุ่นเล็กกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกระหว่างฤดูกาล 2014 ถึง 2016 พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกมาครองได้ 2 สมัยครับแชมป์ไทยลีกครับ 1 สมัยและแชมป์เอฟเอคัพ 1 สมัยถ้วยพระราชทานกร 1 สมัยแหละฮะ ในขณะที่ประเด็นต่อไปกับทางด้านหนองบัว พิชญ FC ครับเล็งหาตัวแทนของทางด้านโคเอตครับและมีชื่อไคออนอยู่ในลิสต์รายชื่อที่จะต้องการตัวอีกด้วยเลยครับและทั้งนี้ครับสืบเนื่องมาจากที่ทางด้านพลพรรคพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ FC ครับต้องเสียทางด้านลีดอนโคเอตในรุกทีมชาติอิสราเอลหลังเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกตั้งแต่เกมนัดเปิดสนามศึกไทยลีก 2021 และยังไม่มีกำหนดกลับมาลงสนามครับทำให้บอร์ดบริหารของสโมสรตัดสินใจที่จะแยกทางกับดาวเตะชาวอิสราเอลรายนี้เลยฮะโดยที่นาล่าสุดครับผู้สื่อข่าวได้รับรายงานมาว่าสโมสรเตรียมหานักเตะต่างชาติคนใหม่เข้ามาแทนที่ของทางด้านลีดอนโคเอตโดยตอนแรกครับอยากจะหาตัวนอกที่จะ import มาจากต่างประเทศแต่ในตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ของแต่ละประเทศกับโควิดสายพันธุ์ใหม่ทำให้แผนที่วางเอาไว้ดังกล่าวอาจจะยังไม่ชัวร์ 100% เลยฮะ โดยที่หน้าทั้งนี้ครับสโมสรได้วางแผน2ครับคือการหานักเตะต่างชาติที่ค้าแข้งอยู่ในเมืองไทยอยู่ในเวลานี้โดยจากการที่ได้มีการประชุมรวมกันทั้งทีมสตาฟโค้ชและบอร์ดบริหารซึ่งก็มีรายชื่ออยู่ในลิสต์อยากได้ตัวเข้ามาเสริมทัพและนอกจากนี้ยังมีชื่อของทางด้านแฮริสัน ไคออนศูนย์หน้าชาวบราซิเลียนที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับเมืองกาญยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก2ที่ทัพพญาไก่ชนอยากได้มาราตาข่ายในถิ่นทางด้านพิชญสเตเดียมในช่วงเลกที่2อยู่เหมือนกันแหละครับโดยสำหรับทางด้านแฮริสัน ไคออนครับกองหน้าวัย 31 ปีครับผ่านประสบการณ์ลงเล่นทีมในไทยลีกมาอย่างโชกโชนประกอบด้วยทางด้านราชนาวี FC PT ประจวบ FC ชลบุรี FC สุพรรณบุรี FC และย้ายไปร่วมทีมเมืองกาญยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดก่อนเปิดฤดูกาล 2021 ในศึกไทยลีก 2 นะครับสำหรับทางด้านแฮริสัน ไคออนเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นต่อไปมาที่ทางด้านไดสุเกะ ซาโตะกันหน่อยครับเบ็กซ้ายทีมชาติฟิลิปปินส์อีกหนึ่งรายที่ 5 ที่อำลาสุพรรณบุรี FC หลังจบเล็กๆครับโดยเจ้าตัวรับไม่ง่ายที่จะบอกลาสโมสรครับเผยมุ่งมั่นกับการชิงแชมป์อาเซียน 2020 ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ก่อนเลยครับโดยชื่อนานเบ็กซ้ายลูกครึ่งฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นครับได้ออกมายอมรับครับว่าสุพรรณบุรี FC สุขใจมันไม่ง่ายแต่ผมตัดสินใจแยกทางกับสโมสรสุพรรณบุรี FC ผมเลือกที่จะจากไปแต่ผมไม่มีอะไรนอกจากการตอบแทนต่อประสบการณ์นี้ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนโดยเฉพาะเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลสุพรรณบุรี FC ตอนนี้ผมสามารถจดจ่อกับทางด้านซูซูกิคัพ 2020 ที่กำลังจะมีขึ้นกับทีมชาติฟิลิปปินส์ได้อย่างเต็มที่เลยครับรอคอยการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ผมรอไม่ไหวแล้วครับโดยสำหรับทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับได้แยกทางกับนักเตะรายชื่อประกอบด้วยทางด้านสุพรรณทองสงกองหลังดีกรีทีมชาติไทยแพทริกเรเชลฮาเมดลาชีฟในรับอิสราเอลและทางด้านดีเอโกโรเลนซี่กองกลางจากทางด้านบราซิเลียนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับข่าวนี้ต้องกรองกันหน่อยครับเมื่อความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2021 ที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างพักเบรกให้กับทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ในระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2022 นะฮะโดยซึ่งในช่วงพักเบรกลีกนั้นครับก็จะมีการเปิดตลาดนักเตะ 2021 ในรอบที่ 2 โดยมีหลากหลายทีมครับที่มีการดึงตัวนักเตะและปล่อยนักเตะกันไปบ้างเลยครับล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าทางด้านสเตฟาน ซร็อคครับดาวเตะสารพัดประโยชน์ที่ลงเล่นได้ทั้งกองกลางและฟูลแบ็กวัย 35 ปีเลยทีเดียวครับของสโมสรทางด้านยูไนเต็ดซิตี้ทีมดังในลีกของทางด้านฟิลิปปินส์กำลังเจรจาย้ายทีมมาอยู่กับทีมหนึ่งในศึกไทยลีกครับในช่วงเลกที่ 2 หลังจบรายการทางด้านซูซูกิคัพ 2020 และสำหรับทางด้านสเตฟาน ซร็อคก็เป็นนักเตะลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันที่เคยติดทีมชาติเยอรมันชุดเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี 19 ปี และ 20 ปีครับและเคยเล่นในกับทีมชาติชั้นนำของประเทศเยอรมันทางด้านกรอยเทอร์เฟิร์สออฟเฟนไนไอตับแฟรงก์เฟิร์ตและก่อนจะย้ายมาเล่นในประเทศฟิลิปปินส์ก่อนที่มีดีกรีติดทีมชาติฟิลิปปินส์จำนวน 47 นัดในเวลาต่อมาเลยครับโดยชื่อหน้าทั้งนี้ครับเจ้าตัวมีชื่ออยู่ในทีมชาติฟิลิปปินส์ในการลุยศึกทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 ในครั้งนี้ด้วยครับและมีตำแหน่งเป็นกัปตันทีมชาติฟิลิปปินส์อีกด้วยเลยฮะโดยต้องติดตามกันต่อไปครับว่าวัยเพียงแค่ 35 ปีเลยทีเดียวครับจะไปอยู่กับทีมไหนในศึกลีโวไทยลีก 2021 เลยฮะ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเช้าวันนี้ครับมาที่ทีมชาติไทยกันหน่อยครับกับทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกำชับนักเตะทีมชาติไทยครับขอให้อดทนมีวินัยที่เข้มงวดอยู่ภายใต้ข้อกำหนดบับเบิ้ลป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ตลอดการแข่งขันและเข้าใจครับเมนูข้าวทุกมื้อไม่หลากหลายมีแค่ปลากับไก่หวังเสริมอาหารให้ทีมเพื่อมีกำลังกายไปต่อสู้กับเกมแรกดวลติมอร์เลสเต้ในวันที่5ธันวาคมนี้แหละครับโดยที่ไหนทั้งนี้ครับสืบเนื่องมาจากการแข่งขันศึกฟุตบอล AFF Suzuki ครับ 2020 ครั้งนี้ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันต้องอยู่ในระบบบับเบิ้ลภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 นักฟุตบอลและผู้ฝึกสอนเดินทางไปเพียงแค่โรงแรมและสนามฝึกซ้อมและสนามแข่งขันตลอดทัวร์นาเมนต์ครับนอกจากนี้จะต้องตรวจโควิด -19 ต่อเนื่องและต้องรับประทานอาหารกล่องในห้องพักเท่านั้นแหละครับโดยที่หน้าล่าสุดครับทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยครับได้ออกมาสัมภาษณ์ยอมรับครับว่าแม้ว่าเจ้าภาพจะมีมาตรการที่เข้มงวดอย่างต้องเน้นย้ำไปยังผู้สอนทีมชาติไทยต้องเข้มงวดอย่าละเลยในการป้องกันเพราะตอนนี้ทางด้านโรคโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เข้ามาก็ต้องยิ่งระมัดระวังให้มากที่สุดและทั้งนี้ครับแป้งเข้าใจน้องๆนักเตะมากๆครับเพราะตอนนี้ต้องทานข้าวกล่องในทุกมื้อซึ่งเมนูอาจไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่ก็มีแค่ปลากับไก่ก็ต้องรอดูว่าการเสริมอาหารทีมให้อย่างไรบ้างครับในแต่ละวันโดยขอให้ทุกคนอดทนกับบรรยากาศตลอดเดือนนี้เพื่อมีกำลังกายไปสู้ในสนามกับเกมนัดแรกที่จะเกิดขึ้นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ